บีบหัวใจแฟนคลับ ภรรยาเอส กันตพงศ์ยังอุ้มลูกสาวเฝ้าข้างเตียงสามีไม่ห่าง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของพระเอกดัง เอส กันตพงศ์ หลังวูบล้มที่งานดีเบต อาการยังคงวิกฤต ล่าสุดค่ะ ภรรยาสาวก็ได้มาอัปเดต เผยภาพขณะกำลังอุ้มลูกน้อย วาเลนติน่า ลูกสาว เฝ้าอยู่ข้างเตียงผู้ป่วยของเอส กันตพงศ์ พร้อมทั้งโพสต์อยู่เคียงข้างสามีเสมอ Always by your side เป็นโมเมนต์ที่บีบหัวใจแฟนคลับจำนวนมาก ซึ่งยังคงเข้ามาให้กำลังใจทั้งครอบครัวเอส และภาวนาให้พระเอกดังหายกลับมาเป็นปกติโดยเร็ว คอมเมนต์อาทิเช่น หายไวๆนะคะคุณเอส ลูกสาวรออยู่นะคะ ขอให้ตื่นกลับมาอยู่กับครอบครัวไวๆนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงช่วยปกป้องคุ้มครองให้คุณพ่อหายจากอาการวิกฤตในครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุ ขอให้พระคุ้มครองคุณพ่อให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเร็วๆ และกลับมาหาครอบครัว กลับมาหาคุณแม่กับน้องวาเลนติน่าในเร็ววันด้วยเถิดสาธุ ขอให้ผลบุญกุศลที่คุณพ่อได้ทำมา ส่งผลให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงเร็วๆ และกลับมาหาครอบครัวกลับมาหาน้องวาเลนติน่ากับคุณแม่เร็วๆด้วยเถิดสาธุเป็นต้นค่ะ